เปียกเขาก็เรียบร้อยพร้อมต้มกินเนาะ เส้นข้าวเปียก เส้นก๋วยจับยวน เส้นข้าวเปียกสด เส้นก๋วยจับก๋วยจับญวนสดเนาะ ว้าว It's very long. สูตรสาวลาว
บัดนี้สาวลาวก็จะมาต้มข้าวเปียกให้เบิ่งเนาะว่าเส้นข้าวเปียกของเราจะขาดบ่ เส้นข้าวเปียกของเรานี่สาวลาวเอาไว้ข้ามคืนแล้ว เราเฮ็ดมื้อวานนี้แล้วเราก็มาต้มมื้อนี้ ตอนอิดสาวลาวว่าจะต้มกับมื้อแต่สาวลาวบ่ได้มีเวลาเนาะ แล้วสาวลาวก็เลยมาต้มมื้อนี้ บัดนี้ของเราเส้นข้าวเปียกของเราก็สุกแล้ว สาวลาวก็พยายามคนพยายามคีบหลายๆให้เบิ่งเนาะ ว่ามันจะขาดบ่ นี่เส้นข้าวเปียกของเรา ขนาดคนหลายๆก็ยังบ่ขาดเนาะ ขนาดเอาไว้ข้ามมื้อก็ยังบ่ขาด สุกแล้วทุกคน พร้อมเสิร์ฟ เส้นเหนียวนุ่มแซ่บ อร่อยมากๆเลย
I bet she's never gonna wear this. It's a waste of money. She has like so much purses. She doesn't even wear it.
So many purses, not much.
น้ำเราก็จะใส่หนึ่งลิตร หรือว่าพัน มิลลิลิตร หรือว่าสี่ cup สี่ cup เนาะ โอเคเรานำน้ำไปต้มได้เลยเนาะบัดนี้ สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้สาวลาวจะมาหาทุกคนมาเฮ็ดอ่า ข้าวเปียกสดเนาะหรือว่าเส้นก๋วยจับญวน เส้นอ่าข้าวเปียกสด พอมีอัน เอฟ ซี หลายๆคนเขาเจ้าคอมเมนต์มาบอกว่าให้สาวลาวเฮ็ดข้าวเปียกคลิปเต็มให้เบิ่งแด่ แล้วก็เฮ็ดละเอียดเลยเนาะ ก็คือมื้อนี้สาวลาวก็จะจะใช้ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้าหนึ่งผงเนาะ แล้วก็แป้งสิงคโปร์หนึ่งผงครึ่งต่อครึ่ง อันนั้นแป้งอยู่นี่เขาเจ้าเขียนใช่ว่าน้ำหนักมันมี สิบหกออน หรือว่าหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง แอล บี ใช่ป่ะ สิบหกอาวหรือว่าหนึ่งปอนด์เนาะ น้ำหนักของมัน น้ำหนักของมันก็อยู่นี่เลยเนาะทุกคนเนาะ โอเคสาวลาวสาวไปให้เบิ่งมอมอ น้ำหนักของแป้ง สิบหกอาว สิบหกอาวเนาะหรือว่าหนึ่งปอนด์ สาวลาวจะใส่ สิงคโปร์ แป้งสิงคโปร์หรือว่าแป้งมันสำปะหลังเนาะคนไทยเขาเจ้าเอิ้นแป้งมันสำปะหลัง คนลาวเขาเอิ้นแป้งสิงคโปร์หนึ่งหงและสาวลาวก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าหนึ่งหงเนาะ หนึ่งต่อหนึ่งเลยส่วนประกอบ แล้วแป้งอยู่นี่แม่นนานำ สาวลาวจะเอาไว้ เวลาเราลิง เวลาเราซอยเนาะมามามาหาเส้นแป้งมาหาแผ่นแป้งตัวนี้ น้ำแม่นหนึ่งลิตร พัน มล. แป้ง สิงคโปร์หนึ่งหง แป้งข้าวเจ้าหนึ่งหง น้ำหนักแม่นที่ว่าสาวลาวบอก ก่อนหน้านี้เนาะ เพราะว่าหลายคนเพราะว่าคลิปเก่าของสาวลาวว่าใส่หนึ่งหงหนึ่งหงแต่เขาเจ้าก็ถามว่ามันประมาณน้ำหนักมันเท่าใดเนาะจำนวนมันเท่าใดก็อยู่ในหงนี้เลยเนาะ โอเควันนี้สาวลาวก็จะมา ใส่ หม้อสี น้ำเขาก็ต้มอยู่หั่นแหละ น้ำเขาก็ต้มต้มให้ฟดๆเนาะต้มให้มันร้อน ในขณะที่ว่าเราผ้าน้ำร้อนน้ำร้อนเราก็มาผสมแป้งค่ะ โอเคแป้งตัวนี้มันเอาไว้ลิงเอาไว้ทาเวลาเราลิง บ่ให้มันติดมือบ่ให้มันติดไม้ลิง สาวลาวเช็ดละเอียดให้เบิ่งเลยเนาะตัวนี้เนาะ มันเขาก็มาคนแป้ง คนแป้งทั้งสองอย่างคนทั้งแป้งสิงคโปร์แป้งข้าวเจ้าให้เข้ากันเนาะ ให้เข้ากันละเอียดดี ให้แน่ใจว่า แป้งสิงคโปร์และแป้งข้าวเจ้าให้เข้ากัน ตัวแป้งที่ว่าเราเอาไว้ทานี่มันเราใส่แป้งสิงคโปร์เนาะหรือว่าแป้งมันสำปะหลังเนาะ สูตรนี้มันสาวลาวเฮ็ดขายตลอดเลย ก็แล้วแต่เนาะบางสูตรเขาเจ้าจะใส่แป้งอ่าแป้งข้าวเหนียวเนาะแต่สาวลาวบ่ได้ใส่สาวลาวใส่อันน่ะ แป้งข้าวเจ้า กับแป้งสิงคโปร์ครึ่งต่อครึ่งแนวละหงเนาะ เขาเฮ็ดแล้วนี่เขาจะได้ประมาณสี่พาว สี่พาวก็สองผง ผงละสองพาวเนาะสาวลาวเอาไปเฮ็ดให้อันให้เขาเจ้านะ โอเค เราไปเฮ็ดเป็นเป็นขุมเนาะเป็นขุมอยู่ข้างในนี่ เวลาเขาน้ำใส่ให้น้ำใส่อยู่ใจกลางนี่ วันนี้เรา เราก็นำไปใส่จัก นี่เราก็นำมาใส่จัก ถ้าให้น้ำฟดแล้วเราก็เอาน้ำมาใส่เนาะน้ำร้อนมาใส่น้ำเราต้องต้มให้มันฟดๆแบบนี้เลยเนาะให้มันเดือดๆให้มันฟดๆแบบนี้วันนี้เวลาน้ำฟดเราก็เอานำน้ำไปใส่เลย วันนี้เราก็นำน้ำร้อนมาหอกใส่เลยเนาะ หอกใส่เลยแล้วเราก็จัดการ เปิดจักตีแบบนี้ ตีไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ประมาณ ประมาณห้านาที แล้วเราก็จะค่อยเอานำแป้งออกไปลิ้ง
ก็แล้วแต่เนาะ ถ้าผู้ใดบ่อยากให้จักเพหั้นนะ เราก็ตี บ่โดน ตีบึดเดียว แล้วเราก็ออกมาคั้นเอง แต่สาวลาวจะตีประมาณห้าหาแปดนาที ถ้าเราตีโดนหั้นแป้งมันก็จะเหนียว แล้วเราเวลาเราออกมาเราก็บ่ได้คั้นเนาะ ถ้าเราตี อั่น บึดเดียวหั้นน่ะ เราเอาออกมาเราก็ได้คั้นต่อ แต่ถ้ามันมันบ่แพ้จักเรา ถ้าเราคุมจักเราหลายหั้นนะ จักเราก็จะเพไวเนาะ
ตอนนี้เขาก็ตีแล้วแล้วเราไปเขาก็มอดจักเขาเนาะมอดจักเขาแล้วเขาก็เอาแป้งออก จะเป็นแบบนี้เนาะ จะฮ้อนหน่อยนึง
ถ้าผู้ใดบ่อยากอันนั้นตีจัก เราคั้นมือก็ได้เนาะ บ่อยากใช้จักเราคั้นมือก็ได้ อันนี้นะสมมุติว่าถ้าแบบเราคุมจักเราหลายนะ ใช้จักเราเพราะว่ามันตีเหนียวแล้วมันตีร้อนเดะเนาะ จักเราก็จะเพไว
เราหม้อออกจากเขา
แต่ที่จริงถ้าเราเฮ็ดน้อยนะ เราคั้นมือก็โอเค อันนี้สาวลาวเฮ็ดหลายเนาะ
ไปงอมเมียน เขาตีแล้วแล้วเขาก็ออกมานวด เขาออกมานวดเขาจะแบ่งเนาะเขาบ่เขาสิบ่ออกมานวดบัดเดียวเลยเพราะว่ามันสิบ่อันนั้นมันสิบ่ได้แหงเขา เขาก็ฝาปิดหม้อนี้ปิดไว้ โอเค ปิดไว้ไหมเขาก็นวด แอนจี้เอาตั้งสีดำไหมมามี่ดู
Mm-hmm.
ก็นวดนวดให้มันเข้า Thank you. นวดให้มันเข้าเนาะ พอแป้งมันเหนียวแล้วแล้วเราก็ ลิง ลิงให้มันนำยาวๆแบบนี้ ยาวๆแบบนี้เราก็ เอาแป้ง สิงคโปร์นี่เรามาโหยผ้าเขาผ้าลิงเขาเนาะ ลิงเขาแบะแบะสิ เอาไม้ลิง เอาแป้งโหยไม้ลิง ลิ้นแป้งหน่อยหนึ่งเนาะ เราก็ลิงมาเนี่ย ใส่ความแห้งหน่อยหนึ่ง โอเค แผ่นที่หนึ่งก็เรียบร้อย เราก็มาเบยให้มันเย็นไว้ก่อน วันนี้เราก็เอางอนที่สองมาลิงต่อ โอเคเราก็ลิงมันเนาะ เนียงมันลิงมัน เราก็พยายามลิงให้มันละเอียดเนาะทุกคน ลิงไป อันนี้ให้มันครอบนี่ให้มันซื่อเวลาเราไปซอยเส้นมันจะค่อยงาม ลิงแล้วเราก็โหยแป้ง โหยแป้งเราก็ลิงลิงให้มันละเอียด ละเอียดไปแล้วนี่เขาก็ เอาแป้งมาทา ทาทั้งสองเบื้อง ทาแล้วปนี้เขาก็เอาไปเข้า จัก ลิงอีกให้มันแปะอีกให้มันเสมอเนาะ วันนี้เขาลิงมือแล้วแล้วเขาก็นำมาเข้า จักลิงอีกบาทหนึ่ง ให้มันนานำ ให้ความหน้าให้มันเพียงกันเลยเนาะเวลาเขาไปซอยเส้นมันจะค่อยงามนะ โอเค แล้วละบัดนี้นะ เฮาละนะเอาใส่จัก จักลิงแล้วแล้วบัดนี้เฮาก็เอา นำแผ่นข้าวเปียกเฮาไปทาแป้งบัดนี้ โอเค แผ่นข้าวเปียกที่เฮา ลิงจักแล้วเนาะบัดนี้เนาะตัวนี้ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะนี่ เรียบๆแบบนี้เลย แล้วเราก็มาทาแป้ง ทาแป้งทั้งสองเบื้องเพื่อที่ว่าเราจะเอาไปเข้าจักซอยมันจะบ่ติดจักซอย ทาหลายๆแล้วเนาะแป้งสิงคโปร์ปุ๊บ เวลาเราซอยเส้นมันจะบ่ติด ลิ้นแป้ง <laughs> ลิ้นแป้งสิงคโปร์ เส้นข้าวเปียกแซ่บของเราสูตรนี้มันถือว่า เหนียวนุ่มบ่ขาดเส้นเหนียว เวลากินนุ่ม เส้นมันจะบ่ขาด เก็บไว้ ก็บ่ขาดเนาะเก็บไว้โดนๆก็บ่ขาด ยกเว้นแต่ว่ามันน่ะนะเราเก็บไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายมันจะตกโมะหั้นนะถ้าว่าสมมุติว่าเรากินบ่หมดนะเราก็เอาใส่ถุงเอาเข้าซองแข็งไว้ เวลาเราจะมากินเทื่อหน้า เราก็เอามาต้มกินเลยเนาะมันจะบ่ขาดมันจะ เส้นมันจะงามคือเก่า แหน่ วันนี้เราทาแป้งซิแล้วเราก็ นำเข้าจากซอยเนาะ โอเค บัดนี้เราก็นำแผ่นเส้นข้าวเปียกเรามาซอย เวลาเราสิซอยเราก็เอาแป้งโรยแข้วจักเราก่อนเพื่อบ่ให้อะนำเส้นข้าวเปียกติดจักเนาะ เรียบร้อย เราก็เอาแผ่นหน้ามาซอยอีก สิเรียบร้อย นี่นี่ก็เส้นข้าวเปียกที่เราซอยเนาะ ซอยแล้ว เวลาเราซอยแล้ว แล้วบัดนี้เราก็นำแป้งสิงคโปร์มาซาวๆเส้นเส้นข้าวเปียกเราให้เส้นข้าวเปียกเราสะ ซาวให้เส้นข้าวเปียกเราแตก นี่ก็แล้ว เส้นของเรา งาม กับแป้งสิงคโปร์โรยใส่เส้น จืด เราก็ซาวแบบนี้เลย ยาวงามโอเค โอเคเส้นข้าวเปียกเขาก็เรียบร้อย พร้อมต้มกินเนาะ เส้นข้าวเปียก เส้นก๋วยจับยวน เส้นข้าวเปียกสด เส้นก๋วยจับก๋วยจับยวนสดเนาะ ว้าว It's very long สูตรสาวลาว
บัดนี้เราก็พากันมาต้มข้าวเปียกลองเบิ่งว่าเส้นข้าวเปียกจะขาดบ่ ข้าวเปียกที่เราเฮ็ดมื้อวานนี้ ตอนอิสาวลาวว่าจะต้มกับมือเนาะ แต่สาวลาวบ่มีเวลา สาวลาวอั่นเฮ็ดข้าวเปียกแล้ว แล้วสาวลาวอั่นเอาข้าวเปียกไปส่งเขาเจ้า สาวลาวก็ได้มาต้มตอนเช้าบัดนี้
Two hundred
คำบ่ดีต้มให้อั่น
fifty-five.
ครอบครัวกินเลย มันก็จะมีเสียงฟดหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยอยู่บ้าน เส้นข้าวเปียกของเราคีบขึ้นมามันก็บ่ขาดบ่ เพราะว่าเราคั้นได้ สำคัญเนาะ ข้าวเปียกถ้าแบบเราคั้นตอนที่ว่ามันร้อนๆได้นะ เส้นมันจะบ่ขาด เราสิเอาไว้จักมื้อจักมื้อก็อย่ามันก็บ่ขาดเนาะ ยกเว้นแต่ว่าเราไว้หลายมื้อมันจะตกโมะ กายอาทิตย์ปลายแล้วมันก็จะตกโมะเนาะ เข้าสองอาทิตย์ ถ้าเรากินบ่หมดเราก็เอาเข้าฟรีเซอร์ไว้ สาวลาวก็คนๆให้เบิ่งมันก็บ่ขาดเนาะ มาเด้อถ้าผู้ใดว่าง มากินข้าวเปียกนำสาวลาวและครอบครัว มื้อนี้สาวลาวก็ อั่น ซื้อเลือดซื้อหยังมาต้มใส่เนาะ ต้มให้ครอบครัวกิน ลูกชายกับลูกสาวเพิ่นมักมักข้าวเปียก เตรียมพร้อมเสิร์ฟ
I bet she's never gonna wear this. It's a waste of money. She has like so much purses. She doesn't even wear it.
เส้นข้าวเปียกของเราเวลาต้มมันก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เนาะ นั่น สาวลาวพยายามคนๆหลายๆเนาะ มันก็บ่ขาดเห็นบ่ เส้นของเรา โอเค คลิปนี้สาวลาวก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามช่องสาวลาวเด้อ เพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เนาะ กล้องคลิปได้ โอเค คลิปข้าวเปียกของสาวลาวก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าบ่ละเอียดเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์บอกสาวลาวเนาะ สาวลาวก็จะยินดีแก้ไขเนาะ โอเค บาย